สบายดีทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อันยังอัน บ่าวดาวเพิ่นมาเยี่ยมเยือนพี่น้อง
สบายดี
อิหยังคือเห็นว่าจ่ายเงินไปนำหรือว่าแล้วไปแต่ละหม่องละจ่ายไปแต่ละหม่องบ่
จ่ายไปเรื่อยๆเขาจ่ายเป็นขั้นตอน
โอ้ อืมอืม อืมอืมอืม
เอา
จ่ายเป็นขั้นตอน
บ่ได้กินเลยละวานคืน
มื้อนี้ได้แนวกินแซ่บให้สร้างพี่น้องจ้ำปลา
ร่วมบ่นี่จ้างร่วมบ่
ต้ม บ่เป็นขั้นตอนคือกัน ไล่เป็นขั้นตอนคือกันแต่ว่าบ่ทันได้จ่าย
โครงหลังคาเขาแหละเขา
<coughs> คันบ่พอก็ติดหนี้ไว้คือว่าหั้นแหละ คือเว้าหั้นแหละ บ่แน่ใจคือกัน ได้จ้ำปลานิลแล้วก็ต้มส้มพี่น้องจ๋าต้มส้มปลานิลเนาะ
เขาไล่เบิดแล้วได้ พัน
อืม
ตีไปด้านรอบเขาบอก
อืมตีเพดานรอบ ทางในยัง ตีที่เพดานนอกแล้วก็ ก่อสาบเทแล้วก็จบแล้วเท่านั้นแหละ
อืมเขาบอกว่าจับไปโลด
ท่านว่าป้าตัดผมนี่บ่ทันไปไกลมันแห่งเป็นตาสร้างมาซะ เป็นตาสร้างกูเลยเห็นกูเลยกัดแขวอยู่ มันบ่อ้าวอ้าวอยู่บ่
ว้ายมันเริ่มเห็นหุ่งเลยได้
อื
เริ่มเห็นหุ่งแล้ว
ม นั่นแหละให้ว่างๆนี่สิไปเล่นนำ
ไปทางกลมลุงกลมอยู่ใจ
สร้างเฮ็ดได้ได้นี่อยู่เฮือนอยู่เฮือนน่ะสร้างเฮ็ดหยังแหน่
เขาหยุดแล้ว
พักแล้วเฮ็ดได้ได้บัด
เขาบอกเอาโคนดินเขาแล้วคนแรกเขาจะมาก่อ
โอ้คนดินเขาแล้วสิมาก่ออืมก่อสาบเทแล้วบ่อืมๆๆๆ
แข่งกันได้ก็จะไหลสาบก่อก่อก็สาบ
แพงละ เท่าใดก็ลืมซะ สองสองสองพันห้าบ่ คือกันบ่
สำคัญ
อืมอืม อืมประมาณนั้นแหละ เทก็อะไรสอบมันแหละ
เท่ากันได้
สอบละร้อย อืมสำคัญบ่
ว่าว่าเขาก็สิเอาสองร้อยแต่เอาคืนมันก็บ่ได้
อืม <laughs>
เทขั้นพื้นอยู่ตะลุม
เทแล้วเออเทข่วยเรียบร้อยแล้ว เทข่วยเรียบร้อยเบิดแล้วบัดนี้อุ่นใจแล้วบัดนี้ โอ้ตัวเก่าน่ะบ่ไหว สร้างจะมาจมให้กูอยู่ห่วยบอกเขาบ่เทว่ะ
ไปลองไปลองไปแหละ
อืมเฮ็ดเรียบร้อยไปแล้วข่วยไปแล้ว
โลเก้าขี
บ่สิให้บ่ลูกชายลูกชายลูกสาวอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ใช่
เบิ่งคือใหญ่เบิ่ง
ลูกชาย
บ่ได้หายนะ
คือน้อยเนาะดาว
บ่ให้ปานใดบ่
ว่าคันแม่นสำควรแน่นอนเฮ็ดเบ็ดเสร็จเลย
ของเจ้าจักเม็ด
อืม
สิบเมตร
สิบเมตร
อืม กว้างหก ยาวสิบเมตร
ตุกน้ำนะเด้เทใส่ในที่ใจตุกน้ำนะฮะนะเอามาเทใส่ในมันเย็นโพดนะ
สิบสอ
เอาเทใส่แหน่ไข่เอ้ย น้ำนะมันเย็นโพดนะเอาน้ำในกระตุกนะเทใส่
บ่อิ่ม
ยังน่ะ
สบายดีพี่น้องบ่อิ่ม
ลุงตาเจ้าได้ยังอ่ะน่ะ
นี่บ่สูงวงกบเลย
ใครได้ขมอง
เทคานอยู่นี่ใช้วงกบบน
บ่อิ่มบ่อิ่ม
อื ม
แมตเท่าไหร่
โอ้ยแล้วกินของกินขี้โล
มาน้อยโพด โยใช้กระเบิ้งกว่า
แมตเดียว รวมถึงกันเทคาน
เก้าคนพุ่น
สดน้ำมัน
อือ นะเข้าลุงกลมกันจนจากเบิด
แมตซิปบ่
ข้าวเจ้ากับเบิดนี่นะว่าไง
ไอ้เอาบ่อิ่มเหรอบ่
คอยแล้วเว้าบ่ยินบ่ซั่นน่ะ
น้ามุก มุกกระมองปลานี่
อืมขณะมกขมองกันยัง ยังเต็มถ้วยอยู่
มองป่าก็มองป่าใหญ่
มก มกขมองยังเต็มถ้วยอยู่บ่อิ่มก็ว่าบ่เป็นแล้ว
เต็มปลา
มาจาก
อืม
ไปเลยบ่กินขมอง
จากมือเอาไง
อืม
กระมองปลาวาน
สีมือสีแล้วอะไร
สี่มื้อ อืม
ฮะ เป็นได้ไรคูณบ่มี
บ่งานปูน
แบ่งให้เท่าได้ก็บ่ยาก
สาศีสาน้ำสาบหังดูก่อนนะเขาจะเห็นซองมื้อแล้วบักลายนะ
แทงก็ได้จ้ะ
อืม ฉาบ
สาวอะไรเป็นแพ็คนะวะ
โอ้ยผู้ใดตัดหยังเด้คือมาดังแถบาดนี่
เป็นเซ็ตเลยนะ
ใส่บ้านใส่หยัง
มันกว้างมันหาเมตรสูงแต่ได้เมตรสูงมาถึงนี้ครับ
สูงกว่าของกูบ่
โอ้ยกลัวแล้ว
พุ่นน่ะ
พวกพวกเนาะ
แต่ภาพไปกินน้ำลัง
บ่เป็นหยังเฮานะ
ตามมือ
อิ่มคือเก่า
ยิ้มคือเก่า
กินน้ำลังก็อิ่มคือเก่า
บ่ยากดอก เอามาลูกตัวแม่ขวนะในผ้าขาวนะ คือว่ามีไตไก่นะบ่เอาลงมาให้ลุงกลมมึงดู
อืม
ไตตั้งแต่มื้อนะลืมกินข้าจะกระเบิดเด้อ
ไก่กับเชื่องไว้กินช่องผู้เมียไปลืม
ธรรมดาแล้วเนาะผู้เฒ่าผู้เฒ่าตัวกินไตไก่เนาะลุงกลม
เขาเททั้งพืชทั้งเครื่องเขาบ่ได้เท
อย่าเพิ่มยาลุงกลม
ของเขาขนาดเทเครื่องนึงคือบ่ก้มบ่าเนาะ
เครื่องบ่เนี่ย เอามัน จัด
เฮ้ยเรื่องเออเรื่องเงิน
แต่พอมากลมมันจะว่าบ่เท่าจะเทื่อเทเครื่องนึง
<laughs> เทครึ่งหนึ่งกันยังว่าสิให้ สิให้ลุงเสียก็น้องเคยเสียนอนยังว่า
ไปเจ้าไปยันแล้วก็ลุยเลย
กินข้าวกันพี่น้อง สั่งยานะ อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเฮานะเฮาขัวเอาพี่น้องสุเพิ่นจ้ำ ขันมะกอกแล้วก็ต้ม
เมื่อเปลี่ยนส่งว่าได้ส่งขี้ไล่ก็ของเมื่อ
โอ้ <laughs> สิว่าซะดอกสิเปลี่ยนสิเปิ่นยังเด้ เขาบ่ฮู้ดอกเฮามีหรือบ่มีเงิน ก็กิน กินข้าวแล้วพี่น้องกำลังสิไปสั่ง สังกะสีเนาะแล้วก็
ตามยัง
คือพอเห็นคนละ
ไม้เซอร่าพี่น้องแล้วก็เล็กเนาะ
ลงจากรถเขาแน่มึง
ไปพอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้อง ฝากสวนน้ำมัน ลุงเสี่ยว คันไปให้แบะกับงัวเขาสวนข่อยป้อยเจ้าว่าแหละลุงก็ได้ ไปพี่น้อง พ้อกันอยู่ ปากซอง มาถึงแล้วท่านผู้ชม
น่างามแม่นบ่
เม็ดละร้อยซาวสังกะสีก็ได้พบพี่น้อง เม็ดเม็ดละร้อยซาว
มันใหญ่กว่ากันร่องน้อย
จักเม็ดกับพี่อ้ายเฮือนเฮาทางยาวน่ะ
สิบสอง
สองเมตร
สิบสองเม็ด
สิบห้า
มันสิเป็นเท่าใดเนาะ
สองเมตรสิบห้าเซน
สิบสองเมตรก็พันสอง
ไล่เบิ่งเงินด้วย
พันสองร้อย
จักจักแผ่นบัดนี้ ว่าเตี้ย จักแผ่นบัดนี้
ทางพวกทางพวกจักเม็ดทางพวก
ทาง
จักเม็ด
ทางกวน
เออเอามาปึ้มมา
เอาเอามีเอาเกี่ยวมา
มาสั่งสังกะสีแล้วก็ เหล็กกับ วง วงกบ ป่องเอี่ยมพี่น้องวงกบหน้าต่าง เม็ดละร้อยซาวพี่น้องตัวสีขาวนี่เม็ดละร้อยสิบพี่น้อง เฮ้ย แต่ว่าบางค่ะว่าพี่น้องเอ้ยนี่นี่สีขาวนี่ แผ่นกว้างแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเราสั่งร่องน้อยเนาะ อันนี้ผัดบางพี่น้องนี่ร้อยหนึ่งเนาะตัวนั้นน่ะร้อยซาวพี่น้องหนากว่าตัวนี้เราก็เลยว่าสิเอาตัวนั้นพี่น้อง บ่พี่อ้ายเราสิสั่งหยังแหน่นี่นำเขานี่ ย้านได้ข้าวสองสามหานพู้นเด้ สบายดีเด้อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
นอนลูกเทียน ทอดทอดทอด
ถามถามไปเรื่อยๆ ถามไปเรื่อยๆคันสิไปส่งก็ได้
ล้างล้างมีสองซองนะ ยาวสังกะสีสี่เมตร สิบเก้า
Đi rồi mà chưa mà chạy, bây giờ đây đi nữa mà. Đi làm đẹp, đi làm đẹp, đi mua nếp, mua bia.
สิบสองเมตรสิบห้าเซน
ค้อนมันเลย
บ้านนามุงบ่
บ้านนาโมง บ่แม่นนาโมงได นาโมง
บ้านนา
นาโมงบ่แม่นนาโมงได
น้ำมนต์
โอ้ยเท่านั้น
มงมงมวยน้ำมนต์
โมง
มง
นาโมง
โอ้ไปวัดวัดนอนลูกเทียน ไป
เจ้าเคยไปอยู่
ชื่อหยังชื่อหยังชื่อชื่อหยัง
วัดนอนลูกเทียนไปไป
ตัวสูงเท่าใด
สิบสองเมตรสิบห้า
ค้อนเลยสิบห้าเซน
ทางทางหน้าได้สายเตี้ย
กว้างหกเมตร
หกเมตรบ่
หกแผ่นเลย
บาดนี้
บ้านนี้ก็สิบสองเมตรสิบห้าอีก กว้างเท่าไหร่ก็เป็นห้าเมตรเท่าไหร่ก็
ห้าเมตร
มีบ่ในนี่ห้าเมตร
เด้ให้เราเบิ่งให้ไอ้เตี้ยเบิ่ง
ห้าเมตรส่วนบ่
หกเมตรห้าเมตร
เออ
ก็เป็นสิบเอ็ดเมตรบ่สิบเอ็ดแผ่น
มันเป็นแบบลังซ้อนไม่เป็นลังซ้อน
ข้างหน้ามัน
ช่วงเช้าก่อนน่ะ
ข้างหน้าจักเมตร
ห้าเมตร
ห้าเมตรบ่
ข้างหน้านี่เบิ่ง สี่เมตร
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
อืม เออเรียกเรียกตัว
จักแผ่น
ความยาวนี่บาดนี้ความยาวสังกะสีได้อัน
ความกว้างความยาวก็สี่เมตรหกสิบเก้าทางกว้างจักเมตร
กว้างมันสี่เมตรตัวได้นะ
ที่
เป็นตัวเขียนมาเลยเนาะ
ที่
สิบเอ็ดแผ่นเลยคือกัน
เสียแผ่นเดียวเขา
มันเป็นผักไหมมันตัวสั่นตัวยาวเนี่ย
เออ
โอ้ทางหน้าก็เจ้าก็ ช่องชั้นเลยบ่
บ่สั้นยาวตอนเป็นแผ่น
บ่เอาตัวยาวก่อนตัวยาวเป็นเมตร
ตัวยาวกว่านี้น่ะสี่เมตร หกสิบเก้า ตัวสั้นสี่เมตร ห้าสิบ
เออ
กำลังโซเลตกลงพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งราคาเด้อพี่น้องเด้อ สีเท่าใด ตั้งแต่สังกะสีเนาะมีแต่สังกะสีสี ราคาจักหมื่นพี่น้องเอ้ย
มาดีตัวสั้น
ทางยาวทาง
สิบหกแผ่นจดลง
โหสิบหกมันเรือลายมันกัน
มันเรือข่อยมาส่งไหม
ได้อยู่
เรือเข้านี่ไหลมันขับ
หายละลายแล้ว
เรือมาส่งไว้เนาะ
มันพอดีหาเนี่ยมันก็พอดี
หาเรือเลย
หามันเรืออยู่นะ มันสิบเอ็ด
หาเดี๋ยวนี้บ่ได้เรืออันเอาหกเรือ
บ่นี่ข้างหนึงก็
สิบหกแผ่นนั่นหรอมันสิบหกตัก
สิบสิบ สองเมตรสิบห้าก็เนาะก็ แต่หนึ่งยาวสี่เมตร
เราไล่เราไล่ตามขอบเลย
ข้าง นี่เบื้องหนึ่งก็สามแผ่น กายสามแผ่นน่ะ สามเบื้อง ก็เป็นโต๊ะแผ่นโต๊ะแผ่นกับข้างหน้าก็ สิบเอ็ดเมตรก็เป็นเอาสามแผ่น มีข้างหน้าก็กาย สามแผ่น ก็เป็นสิบห้า เอาสิบหก เหลือ
อันเรือมาส่งให้เรือลาย เรือแผ่นหนึ่งสองแผ่นผมมาส่งรถ
โอเค
ส่งเงินคืน
โอเคโอเค
มีแผ่นสลัด
สีเลย
ข้างหน้าเจ้าเจ้าก็
แผ่นอันนี้คือว่า
ข้างหน้าเจ้าเจ้าใช้
ใช้เป็นลมมันท้าย
หรือเปล่า
วนบ่อยเรือเลยใช่
คักเนาะ ตัดเองเลย อันนี้สีขาวของลูกค้าอีกคนพี่น้อง โอ้ คักอะไรเนาะ ยังบ่รู้ราคาพี่น้อง ยังตกลงกันบ่ได้อยู่
บ่สั่นกว่านี้เด้
แต่ว่าไม้เฌอร่านี่เอาสีนี้พี่น้อง
สั่นกว่านี้เด็ก
แล้วก็
ฮะสั่นกว่านี้อีกสั่นกว่านี้ก็มียิงฟันลม
ปั้นลมเอาสีนี้พี่น้อง
มีแต่ลม tôiเคยยิงอันนี้มีแต่ลมลูกมีแต่ ลูกสั้น
พ่อที่คน
พ่อก็ได้หาได้แต่ร้อยนึงคือกัน
ยิงพัดลมก็ได้เนาะ
ร้อยเก้าร้อยสิบ
มาคือเลี้ยงร้อยว่าไงร้อยเนาะ
ร้อยร้อยสิบ
ร้อยร้อยละห่างผม
ร้อยห้า ร้อยหนึ่ง มันไปซื้อไม่ใช่กันว่า
สี่หมื่น
อยู่แล้วมันขึ้นมาเอาเองเนาะ
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด
เขาบ่ได้ลงส่ง
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบบาท
โอ้ยแปดสิบบาทก็ไล่เขาอย่างนั้น
สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบบาท
ยังอยู่ได้นี่ยังสิได้เอานั่งอยู่ได้นี่
ยังหลาย
ยังบ่ได้ทอนยังเล็กอยู่ได้ อันนั้นก็ลูกได้เลยได้ลูกกว่าถุงนี้
ลุกเลย
เขาเคย
สิบบาทเลยเที่ยว
เอาสี่ห้าร้อย
มันขอบข้างบ่ได้เอาแล้วเห็นไว้นะเห็น
อ่า
เออลึกลึก
ทำไมเลย
มีแต่
เออน่า
บ่เตี้ยมีแต่สังกะสีกับ กับน็อตแล้วก็อันไม้โซลาร์เซลล์กับ
อืม
อันนั้นน่ะสี่หมื่นกว่าน่ะป๊าโคตรแพงเลย เว้าแพงแล้วเทื่อหน้าบ่มาซื้อนำ ยังสิเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง
เออก็
โอเคโอเคบ่
และฮะ
เล็กเล็กเจ้ามีราคาเท่าไหร่บ่เนี่ย
รวมหมดเลยเนี่ย
บอกแล้ว
ยังสิเอาเหล็กอีกนะเหล็กบ่ยังบ่ได้ยศเข้านี่เหล็กสามสิบปลายเส้นพี่ เอาตัวหนาแล้วเอาตัวบาง
เล็ก เออแต่มันมีราคาไหน
มันก็มี มันก็มีแหละ ตัวหนา บางนี่แล้ว ตัวหนากับแพงตึง
ค่ารถเพิ่นก็คิดพี่น้อง
ตัวบางนี่แหละ ตัวกลาง
เออบริษัทอื่นน่ะบ่ได้คิด
เจ้าเฮ็ดพวกใหญ่เฮ็ดบางๆเนาะก็ยังได้
ค่ารถน่ะคิดพี่น้อง
เอาความหนามัน เหล็กสี่ได้
เอา อั่นคนละบริษัทพี่น้อง
เหล็กขาวแล้วเอาเหล็กอันสามคูณหกได้
กับของ อั่น บ่าวบอย
เหล็กสี่คูณสี่
อั่นบริษัทของบ่าวบอยเพิ่นมีแต่ร่องใหญ่พี่น้อง ก็เลยแล่นมาอยากได้ร่องใหญ่ก็เลยแล่นมาพี้พี่น้อง
เอาเหล็ก
อยากได้ร่องน้อยหั้นนะ
เล็กที่เล็กยังนะ
แต่ละบริษัทเพิ่นมีแต่ร่องใหญ่พี่น้อง เราเลยบ่มัก เด้พี่น้องร่องน้อย นี่นี่ร่องน้อยแบบนี้ ถ้าร่องใหญ่น่ะสิแบบน่ะพี่น้องเด้น่ะ
มีหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดสอง
อันนี้ร่องน้อยนี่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  แต่ว่าแล่นมาฮอดพี้นะพี่น้องจ้า
À, bốn bốn một ly tam mấy không ơi?
อ่ะพี่ น้องเอ้ย
Bốn bốn một ly giờ mấy đấy?
ยังบ่ได้รวมเหล็กเนาะพี่น้อง อันนี้มีแต่ สังกะสี
Một chút chín là sáu loại hai, sáu loại sáu.
กับ ไม้ แผ่นเรียบเนาะพี่น้องกับ อิหยังมันเว้าบ่เป็น สี่หมื่นกว่าพี่น้อง
Ly hai giờ là hai là sáu à?
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า โอ้ยตาย
Một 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 chút sáu là sáu là một chút.
มีแต่สังกะสีกับไม้แผ่นเรียบแล้วก็ไม้ปั่นลมพี่น้องแล้วก็น็อตสี่หมื่นกว่าหน่อยๆเนาะแล้วก็สิสั่งเหล็กเพิ่มอีกเกือบหมื่นพี่น้องเกือบห้าหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเกือบห้าหมื่นบาทเอาขึ้นมารออยู่รถฮ้อนแฮงพี่น้องจ้าเกือบห้าหมื่นพี่น้องหูหลูบบ่อืมโพดโพพี่น้องเกี้ยงตูดบ่บัดนี้ยังวงกบอีกบัดนี้พี่น้องวงกบหน้าต่างค่ะเด้โอเคเบิดคำสิว่ามื้อแลงนี่นอนหลับอยู่บ่เด้อย่างมันพี่น้องเฮาได้เฮือนอยู่เนาะพอได้คือบ้านคือเมืองขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำติชมแต่มีเม่นมาว่าเป็นหยังมาโทษ เอฟ ซี เพราะว่าแต่เงินรายจาก YouTube <laughs> เฮาบ่เว้าบ่ดอกพี่น้องเพิ่นบ่แม่น เอฟ ซี เฮาดอกเพิ่นจังมาเว้าตอกย้ำขอบคุณหลายๆบ่ได้โทษผู้ใดพี่น้องแค่เว้าให้ฟังแล้วก็แค่มาตอบคำถามบ่ได้โทษผู้ใดเด้อตอนเพิ่นสิเม้นก็พิจารณาไผมันพี่น้องความคิดไผมันห้ามกันบ่ได้เนาะพี่น้องมีแต่คำขอบคุณขอบคุณผู้เบิ่งผู้ชมผู้ให้กำลังใจเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้ะสบายดี